ค่ะ สวัสดีค่ะ AernAver จาก TeroMusic นะคะ เย้
วันนี้ฉันได้มีเธอเป็นเรื่องดีๆชีวิตฉันก็พิเศษทุกวันก็กลายเป็นวาเลนไทน์สำหรับฉันทะเลที่สวยอยู่แล้วกลับสวยกว่าเมื่อวานแม้ว่าการเวลาจะหมุนเธอยังน่ารักไม่มีเปลี่ยน Lucky I love you. Lucky I met you. Lucky I have you.
AernAver ก็มาจากชื่อของเอิญที่เป็นสระเอออ่างสระอินอหนูเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเขียนภาษาอังกฤษแตกต่างจากปกตินิดนึงที่จะนำด้วยตัว E ก็พอดีคุณพ่อเขาอยากให้ลูกๆทุกคนขึ้นชื่อขึ้นต้นด้วยตัว A ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น AERN ก็เป็นเอิญตัวแรกก่อน และพอไปเรื่อยๆมา เอ้ย เราอยากเป็นศิลปินเนี่ย เราก็ต้องมี AKA ของเราเนาะ เราจะชื่ออะไรดีล่ะ ก็เลยไปถามคำถามนี้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆ ก็เลยบอกว่า เออ คิดได้ชื่อหนึ่งเอเวอร์ไหมล่ะ ตัว A เหมือนกัน 2 พยางค์กำลังดี เอิญก็เลย เฮ้ย เออ ดีดีดี สุดท้ายกลายเป็นว่า เอ้ย แต่เอเวอร์มันก็ยังไงยังไงอยู่ จนสุดท้ายก็รวมกันเลยค่ะ เป็น AernAver ค่ะ ใช่ มันจะเวอร์ยังไงได้บ้าง คือมันจะเวอร์แบบนี้ก็ได้ จะเวอร์แบบนี้ก็ไม่ติด หรือจะเวอร์แบบนี้ก็ไม่ติดเลยค่ะ จะเวอร์ยังไงก็ได้ เพราะนี่คือ AernAver อุ๊ย ก็ส่วนตัวเป็นคนชอบพระจันทร์ค่ะ เป็นคนชอบใช้ชีวิตเวลากลางคืน <laughs> กลางวันเราหลับกลางคืนเราตื่นนะคะ เป็นนกฮูก แล้วก็ส่วนแมวก็คือรู้สึกว่ามันน่ารัก ชอบแมวดำมากๆเลยค่ะ คือมันดูไม่ออกว่ามันจะสกปรกหรือไม่สกปรก เพราะมันสีดำไปหมดเลย แล้วก็ character น้องอ้อนๆ ก็เลยชอบแมวดำกับพระจันทร์ค่ะ อยากย้อนไป 19 เพราะว่าเอิญรู้สึกว่าตั้งแต่อายุเข้าเลข 2 มาเนี่ย ร่างกายเราทำอะไรได้น้อยลงมากมากมากเลยค่ะ ตอน 19 ความรู้สึกเหมือนเราอยากทำอะไรก็ได้ เราไม่ต้องนอนแต่เราไปเรียนเราก็ทำได้ เราจะทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการโดยที่ร่างกายไม่เหนื่อยเลยค่ะ แต่ว่าพอเข้าเลข 2 ปุ๊บ 20 ปี Happy Birthday เหนื่อยเลย ไม่เหมือนก่อนหน้านี้เลย 19 ใช้ชีวิตมา พอกลับไปใช้เหมือนเดิม ใช้ไม่ได้ เหนื่อยหอบง่ายขึ้นมากค่ะ ก็อยากสตาร์ทไว้ที่ 19 แล้วกันค่ะ Energy กำลังดีเลย ความท้าทายเหรอคะน่าจะเป็นการพูดหน้ากล้อง <laughs> แบบว่าไม่มีโอกาสที่ได้พูดหน้ากล้องแบบว่าบ่อยขนาดนี้หรือต้องมาพูดที่ยาวขนาดนี้ค่ะ เอิญเลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่ challenge มากๆ พูดให้ฉะฉานให้รู้เรื่องและมองกล้องและไม่เกรงขนาดตอนนี้เอิญก็ยังตื่นเต้นใจยังสั่นอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเราก็กังวลว่าจะทำได้ดีไหม แต่ก็เชื่อค่ะว่ามันออกมาดีแน่นอน ใช่ ก็ แบบที่เขียนไปเลยอยากบอกเอิญ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ 5 ปีข้างหน้า แต่ก็ไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรือ 2 ปีข้างหน้าหรือ 3 ปีข้างหน้า ก็อยากบอกตัวเองในทุกปีว่าเก่งๆนะ อย่าเพิ่งอ่อม <laughs> อย่าเพิ่งหมดไฟ ทำตรงนี้ต่อไปกว่าเราจะมาถึงตรงนี้มันไม่ง่ายเลย ดังนั้นแกอย่าเพิ่งหยุดนะเอิญ <laughs> เดินต่อไปก่อน มันมีอะไรใหม่ๆ รอแกอยู่แน่นอน เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเราแล้ว มันทำให้ตัวเราเองเนี่ยอยากที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น หรือว่าอยากที่จะทำอะไรดีๆ ให้กับคนรอบข้าง ชีวิตของเรามันดูเป็นสีชมพู มัน happy ไปหมดเลย ดังนั้นก็เลยเป็นเพลงที่หมายถึงความสัมพันธ์ดีๆ ที่เข้ามา และทำให้เราดีขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ โอ้โห ขอความเป็น lucky เหรอคะ เอิญขอเป็น lucky ในเรื่องของการงานแล้วกันค่ะ <laughs> อยากมีงานดีๆ เข้ามาอะไรใหม่ๆ เข้ามาทำให้เอิญได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างที่สองก็น่าจะเป็น lucky in people around me ละกันค่ะอยากแบบว่า อยากรู้สึกโชคดีที่ได้เจอผู้คนใหม่ๆ แล้ว เราต่างให้ความรู้สึกดีๆ ต่อกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็ตามค่ะ อันสุดท้ายขอเป็น lucky in money ละกันค่ะ ขอโชคดีเรื่องเงินก็สมัยนี้แล้ว เรื่องเงินก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะคะ ก็ขอโชคดีเรื่องเงินหน่อยละกันค่ะ <laughs> เอิญขอเป็น lucky in life ละกันค่ะ เพราะเอิญได้คิดเมื่อกี้แล้วว่าถ้าเกิดเรา lucky in life แล้ว lucky in love ก็น่าจะตามมาเองค่ะเอ้ยโยงโยง <laughs> ใช่ค่ะ คิดว่ามันน่าจะมาคู่กันอยู่แล้ว ขอเป็น lucky in life ก่อน enjoy ชีวิตให้สนุกก่อนแล้วเดี๋ยว love ก็มาเองค่ะ เราไม่ต้องไปเรียกหามันไม่ต้องไปเดินตามมัน ถ้าเรารักตัวเองมากพอ energy ความรักของเรามันจะ แผ่ออกไปให้คนดีๆเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะ Lucky in Love สำหรับเอิญก็คือ อย่างที่ เอิญได้พูดไปก่อนหน้านี้เรื่อง story ของเนื้อเพลงนะคะว่าเราโชคดีจังที่ได้มีเธอ นี่คือ keyword ของเพลงนี้ค่ะ ก็เลยเกิดมาเป็นชื่อ Lucky in Love ค่ะ โชคดีที่มีเธอ โชคดีที่ มาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ชีวิตเราดีขึ้น ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น เรากินอะไรอร่อยมากขึ้น ไปทำอะไรสนุกมากขึ้น เพราะว่ามีเธอ ก็เลยเป็นคำว่าโชคดีที่มีเธอจังค่ะ อยู่ข้างกัน support ซึ่งกันและกัน ไม่จำเป็นต้องอยู่ตัวติดกันตลอดก็ได้ แบบว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนปลิง แต่ว่ารู้ไว้เสมอว่าเรามีเขาและเขาก็มีเราค่ะ ใช่ ถ้าให้นึกนะคะ น่าจะเป็นคำว่าเหนื่อยไหม อันนี้คำแรก คำที่สองมากอดมา มันเหมือน เราไม่จำเป็นต้องมาแก้ปัญหาร่วมกันก็ได้ แต่ขอแค่ตอนนี้ระบายมันออกมาก็พอก็มากอดมาก็ได้ค่ะ หรืออีกคำหนึ่งก็ น่าจะเป็น อีกคำหนึ่งที่เอิญชอบมากๆเลย ที่รู้สึกว่าดีจังที่พูดแบบนี้แล้วก็เห็นถึงความห่วงใยก็คือ ถึงแล้วบอกนะ อันนี้น่าจะเป็นภาษาแชทที่เจอกันได้ หรือแบบเวลาโทรกันเสร็จกับเพื่อนหรือกับพ่อแม่ และถ้าเขาพูดมาว่า ถึงแล้วบอกนะ มันเหมือนกับว่าเขาเป็นห่วงเรา เขาอยากจะเห็นเรากลับบ้านโดยสวัสดิภาพถึงที่โดยปลอดภัย น่ารักมากเลยค่ะ ชอบสามคำนี้ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราก็ยังสำคัญกับใครสักคน และก็ยังมีคุณค่ากับใครสักคนค่ะ
ในวันนี้ฉันได้มีเธอเป็นเรื่องดีๆชีวิตฉันก็พิเศษทุกวันก็กลายเป็นวาเลนไทน์สำหรับฉันเธอและที่สวยอยู่แล้วกลับสวยกว่าเมื่อวานแม้ไม่กาลเวลาจะหมุนใจยังน่ารักไม่มี Lucky to have you ooh, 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 ooh. Lucky to love you ooh, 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 ooh. Lucky to met you ooh, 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 ooh. No, lucky I have you.
ค่ะก็ขอฝากเพลง Lucky in Love ไว้ด้วยนะคะ เพลงเนี่ยปล่อยออกมาแล้วค่ะ มีให้ฟังทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลย หรือถ้าเกิดใครอยากฟังเพลงแล้วก็เห็นหน้าเอิญไปด้วยนะคะ ก็สามารถไปฟังได้ที่บ้านแดง YouTube TeroMusic นะคะ หรือถ้าใครอยากที่จะติดตามรายละเอียดส่วนตัวของเอิญหรือว่าเรื่องราวของเอิญเนี่ยก็ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ AernAver เขียนเหมือนกันหมดเลย ย้ำอีกครั้งนะคะ AernAver เขียนเหมือนกันหมดเลยค่ะ spoil เล็กน้อยนะคะว่าเดี๋ยวเพลงนี้จะมี Dance Challenge แล้วก็ใครอยากเต้นตาม ใครอยากรอติดตามก็ไปดูกันได้นะคะ ที่ช่องทางที่เอิญบอกไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครฟังแล้วเนี่ยก็สามารถมาบอกได้นะคะว่าเพลงเป็นยังไงบ้าง ชอบมากน้อยแค่ไหน หรืออยากติชมตรงไหนบอกมาได้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยิ้มตามมีความสุข แล้วก็ฟังแล้วมีความรักดีๆเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ขอฝากเพลง Lucky in Love ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมมาฟังกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวยกว่าเมื่อวานแม้ว่ากาลเวลาจะหมุนเธอยังน่า